ร้อยสามแปด โอ้โหไม่มี ซี โอ ครับจบครับผมโอ้โหไม่มี ซี โอ ครับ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 ไม่มี ซี โอ ครับไม่มี ซี โอ ครับโอ้โหไม่มี ซี โอ ครับ
これがレクイエム。
Nice.
โอเซรมโอเซรม
See this penny?
I see it.
Watch me make it magically disappear from the palm of your hand.
You will not.
One, two, and magic! I got it. Got what?
เออ ล้างตู้จนได้นะครับ <laughs> เอ้า ได้คารินด้วยเฮ้ยพี่ลุงยังไม่มีโอ้โหแจม เดี๋ยวพี่ลุงเนี่ยจะมากด สุ่มนายูบินนะ เรามาลุ้นดูกันแล้วกันนะครับว่าพี่ลุงจะได้ โรที่เท่าไหร่นะครับซึ่งจริงๆแล้วพี่ลุงมีกดไปสี่สิบสี่โลแล้วนะ ก็ขอให้พี่ลุง ได้ที่ ห้าสิบโลได้ไหม <laughs> โอเคไปเลยโอ้ยตื่นเต้นแล้วมาแล้วครับ รอบแรกมาแล้วครับผม นี่ถ้าเกิดว่ากดแล้วได้เลยเนี่ยสุดยอดเลยนะ
No!
อย่าบอกนะ สีม่วงมาเลยอย่าบอกนะว่ามันเกลือเออ เกลือนะครับแม่ถ้าเกิดว่าออกเป็นตัวแบบสี เอส เอส อาร์ นี่มันจะดีมากเลยนะทุกคน ห้าสี่เลยครับไปครับ อีกทีหนึ่ง มา แสงสว่างนะครับ แล้วก็มี ซี โอ มันยืนรอรับนะ อุ้ย มีแสงวับแวบวแวม อย่าบอกนะเฮ้ย เอส เอส อาร์ เหรอโอ้ไม่นะ คิง
Stings, doesn't it?
เออ <laughs> ตอนนี้ก็คือมาครึ่งทางแล้วนะครับทุกคน มาครึ่งทางก็คือหกสิบ หกสิบโลแล้วยังไม่ครึ่งทางต้องครึ่งทางต้องเจ็ดสิบโลนะไปอีกทีนึง นะครับเราจะสุ่มไปเรื่อยนะหวังว่าพี่ลุงจะไม่ล้างตู้นะครับทุกคนอย่าล้างตู้เลยได้โปรดไปครับโอ้โห ม่วงอีกแล้วเออเกลือกดเร็วๆเลยครับแบบหลอกนะครับดูซิว่ามันจะยังเกลืออยู่หรือเปล่าโอ้โห ม่วงจัด นี่คือเริ่มหน้ามืดเลยนะครับกดเร็วๆไม่ได้เลยนะต้องใช้สมาธินิดนึงนะครับโอเคนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามือพี่ลุงเนี่ยดวงไม่ดีก็ได้เมื่อกี้พี่ลุงใช้มือขวาใช่ไหมรอบนี้เราใช้มือซ้ายครับ ไปครับเขาบอกว่าขวาร้ายซ้ายดี มาครับผม มาแล้วเครื่องบินลงจอดอย่างนิ่มนวลครับรอบนี้น่าจะมาแล้วหรือเปล่า ได้เลจิน่าครับเฮ้ยได้เลจิน่าก็โอเค เป็นตัวละครที่ดีโอเคอยู่ นะครับขวาร้ายซ้ายดีอันนี้มาถึงแบบเก้าสิบโลแล้วนะ เริ่มจะแบบว่าเฮ้ยเก้าสิบโลไม่นะ ไปต่อครับอย่ารอช้าไปดูกันครับว่าจะสุดท้ายแล้วเนี่ยจะไปสุดที่กี่โลนะหวังว่าคงจะไม่ล้างตู้ดิครับ เออ sweeper sweeper เยอะแล้วโอ้โหได้ Peacekeeper ด้วย Peacekeeper พี่ลุงเต็มแล้วนะครับไปกดเลยกดเลยรัวๆเอาอีกแล้ววิธีกดรัวอันนี้ลองกดรัวด้วยนะครับกดรัวอีกทีโอ้โห บอกแล้วว่ากดรัวไม่ work กดรัวไม่ได้เลย เป็นไงร้อยเบอร์เน็ตเลยสองตัวด้วยมาร้อยสิบสี่โลแล้วนะเอาจริงเออ โอ้ยไปอีกทีครับ รอบนี้แหละน่าจะมาแล้ว น่าจะใช่เพราะว่ามันร้อยยี่สิบแล้วนะ ร้อยยี่สิบโอ้ โอ้ my god
Gonna cry?
เกลืออีกแล้วครับนี่คือเกลือมาแบบ จะเต็มจะสุดทางแล้วเนี่ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย โอ้โหนายูบิน นายทำเรากินเกลือ แต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะว่าพี่ลุงก็เตรียมใจไว้แล้วช่วงหนึ่งเนี่ยแต่ว่าคิดอยู่นะจริงก็เข้าข้างตัวเองนะว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็น่าจะได้สักทีโอ้ ม่วงเงยยังม่วงอยู่เลย อือหือ เอ้าได้พี่โลมาตัวหนึ่งครับก็โอเคถ้าได้พี่โลมานะนี่แหละอันนี้จริงครับโอเคเดี๋ยวพี่ชายเขาไปเลยครั้งครั้งหนึ่งทีครับจนมาถึงร้อยสี่สิบนะดูนะว่ามันเป็นยังไงผมว่าคือจะไม่ไหว โบมีนะเศร้าเลยครับร้อยสามสิบครับมา โอ้แม่มีโออยู่ที่ตรงนี้แน่นอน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 ไปไปต่อครับเมฟ โอ้ยครับอย่างเศร้าพี่บอกเลยโอเซรมร้อยสามแปดครับผม ร้อยสามแปด โอ้โหไม่มีซีโอครับจบครับผมพลจรวดสติงเกอร์สติงเกอร์สติงเกอร์สติงกรีมาครับโอ้โหไม่มีซีโออีกแล้วครับอ่าน้องโชโฮจินนะพี่ลุงว่าจะลองปั้นอยู่นะครับ
같은 건 없지만
อันนี้ก็จะเป็นร้อยสี่สิบแล้วนะครับ ร้อยสี่สิบแล้วนะทุกคนมาเถอะร้อยสี่สิบยังดีไม่มาเลยเลยเศร้าเลยครับสรุปแล้วก็คือล้างตู้นะครับผมเรียบร้อยครับเกลือจนกว่าจะล้างตู้นะ ไปครับอีกสองร้อยทีนะครับอีกสองร้อยเล่มนะครับสมุดดำไป รอบนี้ถ้าไม่ได้นี่ไม่รู้เป็นไงแล้วนะ เออถ้าไม่ได้นี่คือ ระบบบั๊กแล้ว เออ ล้างตู้จนได้นะครับ มาแล้วไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับผู้บริหารอย่าบอกซูยอนแหละว่าผมมาทำงานกับคุณพี่ลุงจะไม่บอกใครครับพี่ลุงสัญญา <laughs> เอ้า ได้คารินด้วย เฮ้ย พี่ลุงยังไม่มี โอ้โห แจม โอเคครับ แล้วพี่ลุงก็ล้างตู้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กับนายูบินนะ ก็เรียกได้ว่ากรีดร้องนะครับ กรีดร้องกันไปเลยทีเดียว ในขณะที่สมุดดำพี่ลุงยังเหลืออีก พันหกร้อย นะ พันหกร้อย ก็อีกเหลือเหลือเหลือประมาณ แปดสิบ โลนะ นะครับ ก็หวังว่าจะสะสมสมุดดำเพิ่มขึ้นมาได้อีกครั้งนะครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวพี่ลุงปั้นนายูบินขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูกันอีกรอบแล้วกันเนาะ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ จากกันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เห็นใจกับความเกลือของพี่ลุงบ้างนะครับทุกคน เอาละครับสำหรับใครที่กำลังจะกดนายูบินนะครับ ก็ขอให้ได้ขอให้โดน อย่าเกลือแบบพี่ลุงแล้วกันจ้ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
So you remember it the time, say you remember my side. It's just the only one what I should treasure for you.